สวัสดีค่ะครูเอ็มนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนวิชานะคะคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2เนาะหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 1,000 เรื่องการลบจำนวนตามแนวตั้งที่มีการกระจายนะคะ นักเรียนคงสงสัยว่าเอ๊ะการลบแบบมีการกระจายหมายถึงอะไรใช่ไหมคะมารู้ ความหมายของการลบก่อนนะคะเครื่องหมายก็คือนี่นะคะคือเครื่องหมายลบนะคะนักเรียนคงจะรู้จักกันแล้วนะคะการลบนี่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าการทำให้จำนวนนะคะที่มีค่ากำหนดอยู่เนี่ยมีจำนวนลดน้อยลงนะคะการลบก็คือการลบจำนวนให้น้อยลงนั่นเองนะคะอย่างเช่นฉันมี30บาทนะนักเรียนมี30บาทนะคะซื้อขนมไป8บาทนะคะนักเรียนก็จะเหลือเงินอยู่22บาทนะคะ นี่คือจำนวนที่ลดลงนะคะแนวตั้งก็คือแนวนี้แหละนะคะก็คือหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบนั่นเองนะคะวางเลขให้ตรงหลักกันนะคะนี่คือแนวตั้งนะคะกระจายยังไงนะคะคือการลบเลขเนี่ยมีการหยิบยืมนะคะลบเลขถ้าเกิดเนี่ยอย่าง0ลบ8เนี่ยลบไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่า0เนี่ยมีค่าน้อยกว่า8นะคะฉะนั้นเนี่ย0ต้องไปหยิบยืม3มานะคะยืม3มาเพื่อจะมาลบกับ8นะคะลบ8ออกไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็คือการกระจายการหยิบยืมเงินนะคะหยิบยืมจากหลัก10หลักร้อยหลักพันแล้วไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่โจทย์จะกำหนดมาให้นะคะทีนี้นักเรียนทราบแล้วถึงความหมายนะคะเรามาลงมือนะคะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ มาลบเลขกันเลยนะคะ เริ่มที่ข้อที่1นะคะ ข้อ1 30ลบ8นะคะ0นะคะลบ8ไม่ได้นะคะ0มีค่านะคะแต่มีค่า0นะคะ0เนี่ยไปยืม3มานะคะ3อยู่ในหลัก10นะคะให้0มา10บาท10ได้0ได้10ละ10บาทลบ8ก็เหลือ2นะคะฉะนั้น3เนี่ยโดนยืมมาแล้วก็เหลือ2นะคะตอบ22บาทนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่2 32ลบ3นะคะ2ลบ3ไม่ได้นะคะต้องไปยืม3มานะคะ10นะคะยืมมา3ให้มา10บาทนะคะบวกอีก2ก็เป็น12 12ลบ3นะคะก็เหลือ9 3นี่ก็เหลือ2ตอบ29นะคะ ทันไหมคะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ32ลบ6นะคะ2ลบ6ไม่ได้นะคะ ไปยืม3มา3ให้มา10บาท บวกอีก2ก็เป็น12นะคะ ลบ6ก็เหลือ6นะคะ3นี่โดนยืมมาแล้วก็เหลือ2นะคะ ข้อที่3ตอบ26นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ข้อที่4 40ลบ6นะคะ0นะคะลบ6ไม่ได้0ไปยืม4มา4ให้มา10บาทนะคะ0ก็ได้10นะคะ10ลบ6ก็เหลือ4นะคะ4นี่โดนยืมมาแล้วนะคะ เหลือ3นะคะ ข้อที่4ตอบ34ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่5 42ลบ6นะคะ2ลบ6ไม่ได้นะคะ เพราะว่า2มีค่าน้อยกว่า2ลบ6ไม่ได้ไปยืม4นะคะ4ให้มา10บาทบวก2เป็น12นะคะ12ลบ6นะคะ เหลือ6 4นี่เหลือ3นะคะ ตอบ36ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่6ค่ะ43ลบ4นะคะ3ลบ4ไม่ได้ไปยืม4มานะคะ4ให้มา10บาทบวกอีก3ก็เป็น13นะคะลบ4ก็เหลือ9นะคะ4นี่เหลือ3ตอบ39ค่ะ พยายามวางเลขให้ตรงหลักนะคะ ข้อ7นะคะ62ลบ4นะคะ62ลบ4 2ลบ4ไม่ได้ไปยืม6มา6ให้มา10บาทบวกอีก2ก็เป็น12 12ลบ4ก็เหลือ8นะคะ6ก็เหลือ5ตอบ58ค่ะ ต่อไปข้อ8นะคะ87ลบ8นะคะ7ลบ8ไม่ได้นะคะ ต้องไปยืม8มา8ให้มา10บาทบวกอีก7ก็เป็น17 17นะคะลบ8ก็เหลือ9นะคะ8นี่ก็เหลือ7นะคะ ข้อ8ตอบ79ค่ะ ต่อไปข้อที่9นะคะ91ลบ2นะคะ1ลบ2ไม่ได้ไปยืม9มานะคะ9ให้มา10บาทบวกอีก1ก็เป็น11นะคะ11ลบ2นะคะเหลือ9 9นี่ก็เหลือ8ตอบ89ค่ะ นะคะเรียบร้อยต่อไปข้อ10นะคะ100นะคะ100บาทลบ2นะคะ สำคัญมากตรงนี้เพราะว่า หลักหน่วยหลัก10แล้วก็หลักร้อยนะคะมีหน่วย10ร้อยมี3หลักนะคะนี้หลักหน่วยหลักหน่วยนี่ก็เป็น0หลัก10ก็เป็น0นะคะหลักร้อยคือ1นะคะฉะนั้นเนี่ย0 0 2ตัวเนี่ยมายืม1นะคะฉะนั้น ยืมกันต่อไปนะคะหลัก10นะคะ หลัก10มาหลักหน่วยนะคะฉะนั้นหลักหน่วยเนี่ยนะคะ ลบไม่ได้ลบ2ไม่ได้ฉะนั้นต้องไปยืมนะคะยืมหลัก10ก็คือไปยืมมา หลัก10ก็จะเหลือ9นะคะจาก10ก็เหลือ9ส่วนหลักหน่วยก็ได้มา10บาทนะคะ10บาทลบ2ก็เหลือ8นะคะหลัก10นะคะ เหลือ90บาทก็ดึงลงมานะคะตอบ98นะคะ นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ฉะนั้นเนี่ย นะ นักเรียนได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะมาทบทวนอีกครั้งนะคะข้อที่1 30ลบ8เท่ากับ22ข้อที่2 32ลบ3เท่ากับ29ข้อที่3 32ลบ6เท่ากับ26ข้อที่4 40ลบ6เท่ากับ34ข้อที่5 42ลบ6เท่ากับ36ข้อที่6 43นะคะลบ4เท่ากับ39ข้อที่7 62ลบ4เท่ากับ58ข้อที่8นะคะ87ลบ8เท่ากับ79ข้อ9 91ลบ2เท่ากับ89ข้อ10 100นะคะลบ2เท่ากับ98นะนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างให้นะคะก็คือว่าการลบเลขนะคะ สมมตินะคะครูเอ็มสมมติว่ากระป๋องหนึ่งนะคะแทน10บาทนะคะ ทั้งหมดมี3กระป๋องนะคะนี่คือจำนวนที่1นะคะมี30บาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจำนวนที่2นะคะก็คือกระป๋องนี้ครูเอ็มแทน5บาทนะคะจำนวนที่2แทน5บาทนะคะ อันนี้รวมกันนะคะ ก็คือ35ถูกไหมคะ30บวก5ก็เป็น35นะคะทีนี้ มีเพื่อนนะคะเพื่อนขอยืมไปนะคะยืมไป 15 บาทนะคะยืมไป15บาทนะคะ ยืมไป15บาท ก็คือการลบนั่นแหละนะคะ ลบไป15บาทเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ20ใช่ไหมคะ10 20นะคะ นี่คือการลบนะคะจำนวนก็จะลดน้อยลงนะคะหรือว่ามี30นะคะมี30บาทนะคะ แล้วก็ไป ให้เพื่อนไป10บาทนะคะให้เพื่อนไป10บาทนะตัวเองก็เหลือ20บาทนะคะและให้เพื่อนไปอีกให้เพื่อนไปอีก10บาทตัวเองก็เหลือ10บาทและทีนี้นะคะค่ะ นักเรียนก็สำหรับวันนี้นักเรียนได้ความรู้นะคะเรื่องการลบจำนวนในแนวตั้งแล้วก็การกระจายของตัวเลขนะคะก็คือการลบเลขนะคะมีการหยิบยืมนะหยิบยืมในตัวเลขนะคะนั้นความรู้ที่ได้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ